วานนี้เวลา 18:27 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ทรงสกรีนถุงพระราชทานสำหรับเด็ก และทรงบรรจุเครื่องอุปโภคบริโภคและสิ่งของจำเป็นต่างๆ ลงถุงพระราชทานสำหรับเด็กจำนวน 1,000 ถุง เพื่อมอบแก่เด็กในพื้นที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ต่างๆ ทั้งนี้ด้วยทรงมีพระราชหฤทัยห่วงใยครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัย โดยเฉพาะครอบครัวที่มีเด็กทารกแรกเกิดและเด็กเล็กที่อยู่ในสถานการณ์อุทกภัยร้ายแรง จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดทำถุงพระราชทานสำหรับเด็ก ตลอดจนจัดหาสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นสำหรับเด็กบรรจุลงในถุงพระราชทาน อาทิ ตุ๊กตา ผ้าห่ม เป้อุ้มเด็ก นมผง อาหารเด็ก ผ้าอ้อมสำเร็จรูป สำลี ฟองน้ำเช็ดตัว ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด และผลิตภัณฑ์ซักล้างสำหรับเด็ก โดยจัดพระราชทานสำหรับเด็กตั้งแต่แรกเกิดถึงอายุ 2 ขวบ เพิ่มเติมจากถุงพระราชทานทั่วไป จากสถานการณ์ฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของประเทศไทยเป็นเหตุให้เกิดเหตุน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และดินสไลด์ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่อยู่ติดแม่น้ำโขง ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน บาดเจ็บและเสียชีวิต รวมถึงเกิดความเสียหายแก่บ้านเรือนและทรัพย์สินของประชาชนเป็นจำนวนมาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัด ร่วมกับหน่วยงานราชการในพระองค์ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้าให้ความช่วยเหลือ เพื่อบรรเทาความทุกข์ยากเดือดร้อนในเบื้องต้น โดยนำสิ่งของพระราชทานไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอย่างเร่งด่วนในพื้นที่จังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ น่าน พะเยา แพร่ ตาก พิษณุโลก หนองคาย และเลย ทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทาน และจัดรถครัวสนามอาหารให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่ประสบภัยต่างๆ เมื่อสถานการณ์น้ำท่วมเริ่มคลี่คลาย จำเป็นต้องฟื้นฟูและทำความสะอาดบ้านเรือนที่มีโคลนไหลมาทับถมเป็นจำนวนมาก จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง พร้อมอุปกรณ์ประกอบ ให้แก่กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา สำหรับนำไปช่วยเหลือราษฎร ซึ่งถือเป็นอุปกรณ์สำคัญที่ช่วยทุ่นแรงในการทำความสะอาดและฟื้นฟูบ้านเรือนที่สาธารณประโยชน์ วัด ถนน สถานที่ราชการ เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและช่วยให้สถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติโดยเร็ว นอกจากนี้ยังมีพระมหากรุณาธิคุณถึงกลุ่มบุคคลที่ร่วมปฏิบัติหน้าที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนด้วยจิตสาธารณะ โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพวงมาลา ไปวางที่หน้าหีบศพผู้ใหญ่บ้านที่เสียชีวิต ขณะปฏิบัติหน้าที่ที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ พระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ในการศพแก่จิตอาสาที่เสียชีวิต รวมทั้งพระราชทานทุนการศึกษาแก่บุตรของจิตอาสาที่เสียชีวิต และทรงรับจิตอาสาที่ได้รับบาดเจ็บไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ ทั้งนี้ได้มีพระราชกระแสทรงห่วงใยประชาชนผู้ประสบภัย ตลอดจนมีพระราชกระแสทรงชื่นชม และพระราชทานกำลังใจแก่จิตอาสาจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ซึ่งต่างเสียสละกำลังกายกำลังปัญญา และกำลังทรัพย์ มาร่วมการปฏิบัติการให้การช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัย ต่างร่วมมือร่วมใจกันอย่างเต็มกำลังทำให้ประชาชนได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที เป็นไปตามพระราชปฏิภาณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในการให้ทุกคนมีจิตอาสาพร้อมที่จะเสียสละและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จนสามารถทำให้สถานการณ์รุนแรงคลี่คลายลงได้ตามลำดับ ซึ่งในวันที่ 30 กันยายนนี้ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรี เชิญถุงพระราชทานสำหรับเด็กจำนวน 3,271 ถุง ไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ และในอำเภอที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัย ณ หอประชุมเทศบาลตำบลแม่สาย อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย